นเลย แม่นเลยบัดนี้ เหมือนมาก
อันนี้คือในห้างไป
เหมือนพ่อพญาเลย เฮิด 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 มา เจ้า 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 เจ้า
เดี๋ยวจะสั่งช่องพอเลยเด้อ
ความพยายาม ขอเชื่อกันนะบอส เหมือนมาก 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 แต่ว่าชุดเต้นนี่นะ คือว่าคือเดี๋ยวชุดเต้นนี่นะ ว่ามันเต้นลีลา นับ หก เจ็ด แปดด้วยนะ ต้องนับด้วย ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมนี่ ดู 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เราจะมาดูนะครับ อันนี้สิเป็นห้องที่บอสแต่งตัวนะครับ แก่ของกับแก่ได้พี่น้องนะครับ แก่ของพร้อม แล้วจะเป็นห้องแต่งตัวบอสด้วยก็คือตรงนี้ เบนซ์ เอานี่ออกให้หน่อยดิ พี่จะเปิดประตูนะ ขังผู้สาวไว้ในนี่ เออ สิพาเอฟซีเบิ่งนี่นะ ไม่ใช่เป็นแค่รถที่ขนของนะเบนซ์นะ แต่งตัวก็ได้ ติดแอร์ได้ด้วยตอนนี้นะ แต่งตัวด้วย นี่พี่ก็ใส่แอร์ไปแล้วตอนเนี้ย นี่เราจะมาดูว่ามันจะเย็นแค่ไหน เพราะว่าพี่อันนี้ไปแล้วเมื่อกี้ไง เย็ดเช่เย็นอยู่นะ เย็นอยู่นะ เย็นอยู่ เออ เนี่ย เย็นอยู่นะ ขึ้นไปข้างบนน่ะนะ ตรงนั้นคือมันเย็นแน่แหละ นี่ อันนี้มันห้องใหญ่เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงว่าเย็นแล้วเนี่ย รับรอง จวด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากาดมาใส่ข้างๆให้ เออ ทันทีเรารอประกอบพัดลม แต่ว่าเราเทสแอร์ก่อน แต่ว่านั่งตรงหันน่ะเย็นเลยนั่น เออ พี่แซมขึ้นไปดู
รักและเธอที่
ขึ้น <laughs> ลองขึ้นไปนั่งตรงนั้นดู
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ แต่ผมว่ามันเย็นแหละ
แซมมี่ก็ต้องอยู่ในนี้พรุ่งนี้
ใช่ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะบึ้สนี่ โอ้ เย็นอยู่
ได้
แจ๋วเลย ไม่เปื่อยแล้วกัน เอาง่ายๆ ไม่เปื่อยแล้วกัน เออ ยังไงก็ไม่เปื่อยพรุ่งนี้ เย็นฉ่ำเลย โอ้ย